ฉลองภักดีวิจิตรศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง เจ้าของตำรับระเบิดภูเขาเผากระท่อม จนได้ชื่อเป็นเจ้าพ่อหนังแอคชั่นและผู้กำกับการแสดงที่อายุมากที่สุดในโลก ก่อนจากไปอย่างสงบในวัย 93 ปี ของวันที่ 13 กันยายน 2567 หลังเข้ารับการรักษาด้วยอาการน้ำท่วมปอด หากใครเป็นแฟนหนังแอคชั่นของฉลองภักดีวิจิตรคงจะคุ้นเคยและเคยได้ยินฉายาอาหลองทองทั้งชาติ ที่มาที่ไปของฉายานี้เป็นช่วงภาพยนตร์เรื่องทองได้ออกสู่สายตาผู้ชมในปี 2516 พร้อมเนื้อหาที่เข้มข้นไปด้วยฉากแอคชั่นระเบิดภูเขาเผากระท่อม ยิงระห่ำและบู๊สะบั้นหันแหลก เป็นความแปลกใหม่ในยุคสมัยนั้น และประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นทั้งในและนอกประเทศ ด้วยเหตุนี้จึงมีทองตามมาอีกหลายภาค กระทั่งทองได้กลายเป็นเครื่องหมายการค้าของผู้กำกับคนนี้ที่หลายคนเรียกขานอย่างรู้จักมักคุ้นในผลงานด้วยฉายาอาหลองทองทั้งชาติ ในตอนนั้นฉลองภักดีวิจิตรได้ทุ่มทุนสร้างภาพยนตร์เรื่องทอง ด้วยความตั้งใจที่จะนำภาพยนตร์ไทยออกไปบุกเบิกในตลาดต่างประเทศอย่างเต็มตัว จุดเด่นสำคัญที่ทำให้ทองแตกต่างจากหนังไทยในเวลานั้น คือการที่ฉลองภักดีวิจิตรได้ทาบทามนักแสดงอเมริกันเกรกมอริสซึ่งโด่งดังจากทีวีซีรีส์ขบวนการพยัคฆ์ร้าย Mission Impossible รวมถึงนางเอกจากเวียดนามถวมทีหัง มาประกบกับดาราดังของไทย ทั้งสมบัติเมธานีและกรุงศรีวิไลและเมื่อได้ออกฉายในปี 2516 ทองประสบความสำเร็จในไทยทั้งด้านรายได้มหาศาล รวมถึงภาพยนตร์เรื่องทองยังได้รางวัลตุ๊กตาทองประจำปี 2517 โดยสมาคมหอการค้าไทย โดยได้ 3 รางวัลตุ๊กตาทองคือ รางวัลยอดเยี่ยมลำดับภาพและตัดต่อ รางวัลยอดเยี่ยมถ่ายภาพ และรางวัลยอดเยี่ยมบันทึกเสียง จากบทสัมภาษณ์ของฉลองภักดีวิจิตรที่เคยเล่าย้อนไปถึงช่วงที่เริ่มทำทองปี 2516 ได้บอกว่าในยุคนั้นวงการหนังทั่วโลกเขาดูถูกหนังในบ้านเรา โดยเฉพาะคำว่าภาพยนตร์ไทยสร้างไม่ได้มาตรฐานบ้างอะไรบ้าง เลยคิดทำโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องทองออกมา โดยเรื่องนี้ผมได้นำเกรกมอริสที่กำลังโด่งดังจากซีรีส์เรื่อง Mission Impossible มาแสดงในเรื่อง แล้วปรากฏว่าประสบความสำเร็จอย่างสูง เราอยากให้หนังไทยได้ไปฉายที่ต่างประเทศ และได้กลับมาฉายในเมืองไทย เลยตัดสินใจนำดาราฮอลลีวูดเข้ามาร่วมแสดงกับดาราไทย ซึ่งจะเป็นสะพานก้าวแรกที่จะนำหนังของเราสู่ตลาดโลกได้ ซึ่งผมได้นำหนังเรื่องนี้ไปประกวดที่ไต้หวันก็ได้รับรางวัลเป่าติง พร้อมกับกรุงศรีวิไลที่ได้รางวัลนักแสดงนำชาย จนบริษัท Golden Harvest ของ Lemon Chow มาขอซื้อไปฉายต่อ ตรงนี้คือจุดประกายแรกที่หนังไทยออกสู่ตลาดโลก จากนั้นผมก็ทำเรื่อยมา คือมันเป็นผลงานชิ้นหนึ่งที่เคยเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า เวลาที่เราไปติดต่อดาราฮอลลีวูดเขาจะจำได้ว่าอ้าวคนนี้สร้างเรื่องทองนี่ และก็จะมาร่วมงานกับเรา หลังจากทองปีพ.ศ. 2516 ก็ได้ตามออกมาอีกหลายภาคไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือละครโทรทัศน์ ส่วนทองที่ทำเป็นภาพยนตร์ก็จะมีทอง 2 ในปี 2525 ทอง 3 ปี 2531 ทอง 4 ปี 2533 ทอง 7 ปี 2547 ส่วนที่ทำเป็นละครออกอากาศทางช่อง 7 ก็คือทอง 5 ปี 2544 ทอง 9 ปี 2551 และทอง 10 ปี 2559 ต่อเนื่องมาจนปัจจุบันจนกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ประจำตัวของฉลองภักดีวิจิตร